นุกมาแบบสาวหวานฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งเพราะเราอยู่กันที่ปากคลองตลาด โอ้ยทุกคนมันแหล่งรวมดอกไม้ของจริงนะเนี่ย มันก็สวยอะเลือกไม่ได้ได้เยอะเกิน ฉันซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง คือนุกอยากถ่ายตรงสะพานนะ <laughs> ดู <laughs> ทุกคนเริ่มเหนื่อยละ ดูเพื่อดอกไม้เราจะไปถ่ายตรงนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เอิมเหนื่อยมาก
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกมาแบบสาวหวานฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งเพราะเราอยู่กันที่ปากคลองตลาด ก็คือทุกคนรู้ป่าว่าตอนนี้มันมีกระแสมาซื้อดอกไม้ที่ปากคลองตลาด แล้วก็ไปถ่ายรูปที่สะพานพุทธ ซึ่งตอนเนี้ย ฝนจะตกจ้า แต่ว่าเราก็ไม่ย่อท้อ เราก็จะไปหาดอกไม้ เราจะไปร้านที่เขาไปกันนะทุกคน มันเป็นร้านฮิตมากเลยที่เขาชอบมาเลือกดอกไม้กันร้านเนี่ย ซึ่งหนูก็จะไป ฉันจะไปทุกที่ที่เขาไปกัน เดี๋ยวจะพาทุกคนอ่ะไปเลือกดอกไม้นะ เพื่อที่จะไปถ่ายรูปตรงสะพานพุทธ แต่ฝนกำลังจะตก ไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่นะคะ มีดอกไม้เยอะแค่ไหน แล้วเราจะได้ดอกอะไรไปถ่ายรูปวันนี้ค่ะ ตามไปเลย ทุกคนเราถึงร้านแล้ว ร้านยอดฮิตที่คนมาซื้อในนี้กันไปดูกันดีกว่าข้างใน โอ้ยทุกคนนี่มันแหล่งรวมดอกไม้ของจริงนะเนี่ย ฮ่าฮ่าเอ้ยอย่างนี้สวยเนาะทุกคน อันนี้คือหม่ำมาเลย อันนี้นะ
จีนครับ
จีนคืออะไรพี่ เอ้ยอย่างนี้ก็สวย
หม่ำจีน
หม่ำจีน ส่วนใหญ่เขาถ่ายรูปเขาเอาไหนไปถ่ายกัน แล้วแต่เลย เออดอกไม้สวยเยอะปะดูดิทุกคนหุย มันก็สวยอะเลือกไม่ได้ได้เยอะเกิน ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ในร้านนะ คือเราเลือกดอกไม้ได้แล้วเราเลือกเป็นดอกอะไรวะ มันเรียกดอกอะไร เดซี่กับอะไรวะ ลืม ลืม แต่ว่าเนี่ยแหละ มีดอกไม้ให้เลือกเยอะมากเลย เดี๋ยวไปถามเขาดีกว่าเขาจัดช่อให้เรา เราเสียไปร้อยเดียวเองทุกคน แต่แบบมันเดินค่อนข้างลำบากอะ พี่มันดอกอะไรนะ เดซี่กับอะไรนะ
เดซี่กับยาบิลา
เดซี่กับยาบิล่า เหมือนอับบิกากายาบิกาตาเอ้ยยาบิล่า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรารอ เดี๋ยวเรารอดอกไม้ทุกคน เราไปถ่ายที่สะพานพุทธกันนะคะ อี ดอกไม้ฉัน ฉันซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง ทุกคนเราได้ดอกไม้แล้ว นี่น่ารักไหม เดี๋ยวเราจะไปสะพานพุทธกันค่ะ ไปถ่ายรูป ทุกคนเห็นไหมว่าท้องฟ้าฝนจะตกแล้ว มาดูกันว่า สะพานพุทธ mission นี้จะสำเร็จไหมนะคะ เพราะว่านี่เราได้ดอกไม้มาแล้ว เราเดินไปนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆข้างๆกันเอง แต่ก็เหมือนจะไกลเหมือนกัน เหมือนจะใกล้แต่ก็ไกล ทุกคนคอนเทนต์นี้ก็คือนุกอยากถ่ายตรงสะพานนะ ดู <laughs> ทุกคน เริ่มเหนื่อยละ ดูเรือดอกไม้เราจะไปถ่ายตรงนั้นนะคะแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วเอิมเหนื่อยมาก นี่ไงทุกคนสะพานเราถึงแล้วก็จะมีคนมาถ่ายรูปแบบนี้เลยวันนี้เรามาท้องฟ้าไม่สวยเลยดูดิเป็นแบบ ท้องฟ้าเป็นแบบว่าแบบลมแรงแล้วก็แบบโหดูดิแล้วรถเราแบบรถติดมากรูปจะได้ยังไงเนี่ยมีดอกไม้อย่างเดียวที่สวยในมือ ทุกคนลมแรงมากแล้วนี่นะคะเราก็นี่คือสะพานที่เรามาถ่ายทุกคนเราทำมาเพื่อสิ่งนี้เว้ยดูหัวเราดิไปหมดแล้วเดี๋ยวยังไงนะคะนุกไปขึ้นรูปให้ดูว่ารูปที่ได้วันนี้นะมันเป็นยังไงสภาพไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะรอแบบถ้าฝนไม่ตกจะรอแบบให้มันสวยกว่านี้อีกสักนิดนึงแต่ไปดูรูปกันก่อนรูปที่ได้ค่ะ
A few moments later.
ทุกคนดูสะพานพุทธฝนตก เร็วเร็วเร็วนี่นี่ นี่ฝนตกแล้วฝนตกฝนตก ทุกคน สะพานพุทธจบแล้ว ฝนตกแรงมากตอนนี้ลาก่อนดูฝนตก โอ้ my god มีเปล่าไปเลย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  ไปอย่างสวย กลับยังมา <laughs> แล้วรูปแล้วรูปทุกคนรูปยังไม่ได้เลยนะแต่ว่าไม่น่าทันแล้วแหละอืมก็ได้เท่าที่ได้นะเดี๋ยวหนูขึ้นให้ดูคือฝนตกแรงมากนะ ทุกคนฝนตกแรงเกินตอนนี้นุกก็กลับรถไม่ได้แล้ว <laughs> แรงมากนะดูที่ถนนดีกลับไม่ได้อ่ะ ทุกคนฝนตกหนักมากรถก็ไม่มีจอดไว้ตรงนั้นแล้วก็ไปไม่ได้ติดฝนน่ะแล้วรูปนะยังไม่ได้เลยเว้ยก็ได้แค่นั้นแหละถ่ายไม่ได้แล้วหมดแล้ววันนี้จบแล้วใครอยากมานะเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ที่ใต้คลิปก็คือสะพานพุทธซื้อดอกไม้ที่ปากคลองตลาดนั่นแหละก็ถ้าร้านเดียวกับหนูก็เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะใครชอบคลิปนี้นุกฝากกดไลค์กด subscribe กด Super Thanks ด้วยนะคะคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนเราติดตามเลยแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย